สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTN จะเป็นยังไงถ้าไททันหัวกล้องต้องแบกสาวๆ วิ่งหนี G-Man จอมตะกะ จะรอดไหม และก่อนที่ไปดูคลิปนี้น้องๆก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เตเย่ด้วยนะ งั้นเราไปดูกันเลยเฮ้ย เฮ้ย G-Man กินหัวกล้องไปแล้ว เฮ้ยไททันหัวกล้อง อุ้ย เอาแล้วไง ต้องแบกสาวๆโอ้ยแล้วเซ็กซี่กันหมดหนีหนีหนีเร็วๆ อุ้ยอุ้ยช่วยกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย เออ กดไลค์กด sub เออโอ้ยมีแรงวิ่งเลยได้จุ๊บอ่าอะไรเนี่ย เอาไอหัวส้วมขี้โกง แบกบันได อ๋อ แข่งกันหนอใครไปถึงก่อนชนะใช่ไหมอ่า นี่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  ทีนี้ ทีนี้ไททันหัวกล้องแซงนะ ได้บันไดสูงกว่า เอาไอหัวส้วมโกงมาแย่งบันได ช่วยกดไลค์หน่อย ช่วยกดไลค์ กดไลค์แล้วก็กด sub นะ จะได้ชนะ นี่ บันไดสูงกว่า อุ้ยรางวัลเป็นหัวทีวีสุดเซ็กซี่ ที วี woman เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแข่งกันเหรอ โอ้ ฝ่ายดีกับฝ่ายร้ายไอ้หัวส้วมมันก็ต้องเป็นฝ่ายร้ายอยู่แล้วมันนิสัยไม่ดีนี่ หัวกล้องก็ต้องเป็นฝ่ายดี รางวัลคืออะไรอ่ะ ฮะ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อุ้ย อ๋อ ต้องช่วยกดไลค์แล้วก็กด sub นี่ไง เป็นไททันของจริง อัดเต็มสูบ เอาค้อนไปกิน เฮ้ย แข่งกันใครเสียงดีกว่ากัน อ่า ไม่ผ่านลงไปเลย ยังไง ผ่านไหม โอ้ ไม่ผ่าน แสบแก้วหูมาก ลงไป ไงคนสุดท้ายต้องผ่านแล้วแหละ เฮ้ย ช่วยหน่อย ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ จะได้ผ่านผ่าน เออ เอาดิ มาดิ โอ้โห จังหวะโดนใจยังไง ผ่านไหมรอบเนี้ย ต้องผ่านแล้วแหละ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ให้ตรงให้ตรงนะ จะได้ประกอบร่างได้ ชิ้นส่วน ชิ้นส่วน ตรงไหม อันนี้มันใช่ไหมเนี่ย เออ เอาตรงๆ หัวตรงๆ โอ้ย ตายเลยแย่แล้วต้องกดไลค์หน่อย กดไลค์กด sub นะ เอาหน่อย เออ ตรงๆ รอบนี้แหละ เออ ตรงเป๊ะ เออ มาหัวหัว นี่มาเลย ไททันหัวกล้อง อุ๊ย แข่งกัน ใครจะได้ใจของทีวีวูแมน โอ้ย มาช้ากว่า ทำไงดีอะ ต้องช่วยกดไลค์กด sub นะ นี่ไงมาแล้ว ไอหัวส้วมตัวร้าย นี่ กำลังมาเลยรอบนี้ อ่า เป็นไททันเอาค้อนไปกิน เย้ ได้เต้นกับสาว อุ๊ย ร้องเพลง อุ๊ย โดนใจ โอ้ ใครร้องเพลงโดนใจสาวก็ได้ไปควงกับสาวคนนั้นเลย มาไง นี่ทีวี อุ๊ย ทีวีคู่ทีวี ยังไงหัวกล้อง นี่เอ้า โอ้ย เสียงไม่ถึงช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อย เสียงจะได้ถึงถึงนะ เออ เป็นไททันแล้วเสียงถึงเลย ไททันหัวกล้องนี่ไง ได้สาวแล้วเอ้ย วิ่งเก็บหัวใจทำไมไม่เก็บค้อนหน่อยอ่ะเก็บแต่หัวใจ นี่ไงโดนจีแมนก็ตายอยู่ดีอะทำไงอะทีเนี้ย ต้องกระโดดน้ำหนีไปเริ่มใหม่สตาร์ทใหม่เอ้ยน้องๆต้องช่วยกดไลค์กด sub นะเนี่ยถึงจะชนะรอบเนี้ยนี่เออต้องเอาค้อนรอบเนี้ยไอจีแมนเตรียมตัวกระโดดไปเลยเอาค้อนมาแล้วนี่แน่ปาค้อนใส่ไปเลยเฮ้ยแข่งกันใครจะชนะ เฮ้ยหัวกล้องต้องชนะนะห้ามแพ้หัวส้วมนะอุ้ยไอหัวส้วมขี้โกง นิสัยไม่ดีดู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 หัวส้วมขี้โกง จุ๊บหน่อยโอ้โหดูดิทำไมทำอย่างนี้อ่ะ โหน้องๆต้องช่วยกดไลค์กด sub นะเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อหัวกล้องนี่ไงหัวกล้องทนไม่ไหวแล้วขอแปลงร่างเป็นไททันหน่อยละกัน นี่ชนะอุ้ยได้มาเต้นกับสาวโอ้ยเฮ้ย น้องหมาต้องช่วยเห่าเสียงดังๆหน่อยถึงจะได้อุปกรณ์เสริมเออเห่าดังๆอีก ไอพ่นเออรอบนี้เห่าดังๆเลยเอาค้อนออกต้องช่วยกดไลค์กด sub น้องหมาจะได้มีแรงเห่า เออเห่าเลยเห่าเลยเออเห่าเยอะๆเห่าเยอะๆนั่นแหละจะถึงค้อนแล้วเออได้ค้อนก็กลายเป็นไททันหัวกล้องไปเลยจัดการไอจีแมนตัวร้าย เฮ้ยอุ้ยน้ำร้อนร้อนไปร้อนไปอุ้ยหนาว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 เกินยังไงอุ้ยร้อนเวอร์ อุ้ยหนาวเวอร์ สลับกันไปนี่เออลอยขึ้นสวรรค์เฮ้ย อ๋อ อุ้มผิดคนนี่ตัวจริงอยู่ตรงนี้ น้องๆต้องช่วยกดไลค์กด sub นะเนี่ยจะได้รู้ว่าตัวไหนตัวจริงนี่ เห็นไหมโดนในหัวส้วมหลอกแล้วไททันหัวลำโพง อุ้ยไททันหัวลำโพงกำลังกิน อุ้ยไกลละ ผสมร่างกันนะ ไกลร่างเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยเฮ้ยกดไลค์หน่อยกดไลค์ช่วยสปิเกอร์แมนหน่อย โอ้แปลงร่างเออมันไม่ใช่นี่มันต้องเป็นอันนี้ นี่ถึงมันจะโหดโอ้โหพลาดได้ไงนี่ตึงๆมาเลยด็อกเตอร์จังหวะนี้แหละฉันไม่ใช่นักเก็ตไก่อีกต่อไปแล้ว อืม อ๋อไทยหัวไทยหัว ใช่ไหมไม่ใช่ ใช่ไหม ไม่ใช่อีกอ่ะเอาให้ถูกดิอ๋อต้องกดไลค์กด sub ถึงจะทายถูกต้องกดไลค์กด sub นี่ไงเออเอ้า โอเค ถูกอ๋อเป็นครอบครัว เฮ้ยนี่อะไรอ่ะทำไมใช้มือฮะ เดินข้ามทางม้าลายเขาเดินกันอย่างนี้เหรอ โอ้ยทำไมเขาเดินกันอย่างนี้ทุกคนเลยอ่ะทั้งหัวทีวีทั้งหัวกล้อง อ๋อป้ายมันกลับหัวจริงๆต้องเดินอย่างนี้อุ้ย โอ้โหไททันหัวลำโพงแขนด้วน ไททันหัวกล้องขาด้วนเฮ้ยน่าสงสารเฮ้ยนางฟ้านางฟ้าจะมาชุบ โอ้ยจะอย่าบอกนะจะมาเสกแขนให้อ่ะ อ๋อทำยังไงคอมเมนต์จะได้แขนของไททันหัวลำโพงแต่ถ้ากดไลค์จะได้ขาของไททันหัวกล้องโอ้กดไลค์เสียสละให้เพื่อน โหเป็นคนดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยนี่อะไร ไอ้ ไอหัวส้วมโรคจิตอย่าบอกนะอุ้ยมันไล่ตีตูดสาวๆนี่ต้องโดน เฮ้ยโหน่าสงสารอีกแล้ว Speakerman ไททันหัวลำโพง น่าสงสารขาด้วนขาหายไปไหนอะ โอ้ต้องมีคนมาช่วยแล้วแหละ โหน่าสงสารมากเลยขาก็ด้วนอุ้ยนี่ไงมีรถเข็น เออสงสัยสู้รบบ่อยจัดขาหายไปข้าง เฮ้ยเนี่ยอะไรเอ้า <laughs> หัวส้วมเดินว่างหนาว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 ร้อนหนาวร้อนหนาว เออสลับกันไปสลับกันมายังไงอุ้ยหนาวเกินเออต้องตรงกลางนี่ เอ้า รอบนี้เป็นไททันหัวลำโพงต้องช่วยกันนะน้องๆต้องช่วยกันกดไลค์เนี่ยเพื่อจะได้รู้ว่านั้นน่ะตัวปลอมเป็นหัวส้วมปลอมมาเนี่ยกดไลค์กด sub นะ เออเห็นไหมรู้แล้วนี่แน่เตะไปเลยเฮ้ยรอบนี้แย่งกันอาบน้ำโอ้ยแบ่งกันหน่อย อ้าวหัวส้วมนิสัยไม่ดีไม่รู้จักแบ่งปัน นิสัยไม่ดีเลยนะน้องๆต้องช่วยกันกดไลค์นะเพื่อให้ช่วยหัวกล้องนี่ไงกดไลค์เลยกดไลค์กด sub เออเพื่อช่วย cameraman หน่อยนี่แน่เอาอึไปเลย เอายังไงกดหัวกด sub หัวโอ้ กดไลค์ยังไง กด sub กดไลค์ เอ้ยกดทั้งคู่ไปเลยจะได้ช่วยทั้งสองคนเออกดไปเลยทั้งคู่เลย โอ้ตายแล้วเฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้ดนตรีอ้าวโดนคัดออก อ่าสามคนใครจะได้เข้ารอบอ้าวหัวส้วมโดนคัดอ้าวหัวส้วมนิสัยไม่ดีทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะเอาแล้วแข่งกันใครจะชนะ ต้องกดไลค์นะต้องกดไลค์เท่านั้น เฮ้ย เสียงเพลง อ๋อใครเป่าโดนใจก็จะได้คนคนนั้นไป นี่อ่ะยังไงหัวกล้อง เออมาแล้วหัวกล้องได้ไหมเอาต้องช่วยหน่อยนะต้องช่วยหน่อยต้องช่วย cameraman หน่อยเออนี่เป็นไททันมาเลยรอบเนี้ยสาวไม่มาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละมาเลยรอบเนี้ย <laughs> อุ๊ย หัวกล้องโดนรังแกต้องช่วยหน่อยจีแมนจะรังแกหัวกล้องต้องให้หัวกล้องแปลงร่างเป็นไททันนะเป็นไททันโอ้ยพลาดแล้วมาเป็นหัวส้วมต้องกดไลค์กดไลค์กด sub ช่วยกันหน่อย เออมารอบนี้แหละต้องเป็นไททันต้องจัดการไอจีแมนได้แน่เลยมาเลยรอบเนี้ยทุบไปเลยทุบไปเลยเออสมน้ำหน้าจีแมนตัวร้ายอ้าวรองเท้าติดอ้าวไอหัวส้วมทำไมแกล้งทีวีแมนอย่างนั้นน่ะ เอาอึมาวางใส่รองเท้าได้ไงอุ้ยทุกคนต้องช่วยกันกดไลค์กด sub เพื่อช่วยทีวีแมน นิสัยไม่ดีพวกหัวส้วมนี่ไงโดนอึกองใหญ่ไปเลย อ๋อเดินให้ถูกสีโอเค เดินถูกไหมรอบนี้ สีชมพูอ้าวเหมือนจะผิดนะ โดนแน่เลยทีเนี้ยต้องกดไลค์ช่วยเขาหน่อยนะกดไลค์กด sub ช่วยหน่อยเอออ้าวทำให้ถูก น้องๆกดแล้วก็ต้องช่วยทำให้ถูกนะนี่ไงถูกแล้วเยี่ยม อุ๊ย นี่ไงเก็บไข่เก็บไข่แล้วจะได้เวล จะได้โล่โล่สูงสูงโอ้ยหัวส้วมมันหัวเราะเยาะเรา หัวกล้องต้องเอาชนะให้ได้นะทำไงอะต้องกดไลค์กด sub น้องๆต้องช่วย ต้องช่วยไททัน เออ ทนไม่ไหวแล้วนี่ไง ไททันมาเล่นเองเลย ดูดมาเลย ดูดให้หมด เอ้ย ใครร้องเพราะจะได้เป็นจะได้ up up เวล อุ้ย up เลย นี่เป็นไททันยังไง แต่ไงไททันหัวลำโพง โอ้โหเขาหัวเราะเยาะน้องๆต้องช่วยกันหน่อยนี่กดไลค์กด sub เพื่อช่วยสปิเกอร์แมนหน่อยนะ เออ เพื่อให้ได้เป็นไททันหัวลำโพง นี่ไง มาแล้ว อุ้ย เดินผิดโน้ต ต้องเริ่มใหม่ตลอด โอ้โห สวยแล้ว ไอ้จีแมนหัวเราะเยาะใหญ่เลย แล้วดูมันวิ่งมันเดินผ่านฉลุยเลยเนี่ย กลายเป็น G-Man อัปเกรด ทุกคนต้องช่วยนะ ต้องช่วย Cameraman นะ ช่วยหน่อยนะ เออ กดไลค์กด sub มาเลยรอบนี้นี่เป็นไททันไม่สนใจแล้วนี่แน่ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เตยด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย